เพื่อนดาราแห่อนุโมทนาพระเอกช่องมากสี ขอขมาลาบวชทดแทนบุญคุณ เตรียมเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์แล้วนะคะสำหรับยูโร ยศวรรธน์พระเอกเบอร์ต้นของวิกหมอชิต ที่ได้ฤกษ์ดีช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์นี้ ขอบวชเพื่อทดแทนบุญคุณบุพการี โดยหนุ่มยูโรนั้นได้โพสต์ภาพขอขมาลาบวชพร้อมระบุข้อความผ่านไอจีส่วนตัวว่า ข้าพเจ้านายยศวัฒน์ ทาวปี ขอกราบลาอุปสมบท ขอกราบเรียนเชิญทุกทุกท่านที่เคารพนับถือร่วมอนุโมทนาบุญของข้าพเจ้า ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกหก ข้าพเจ้าขอกราบขอขมาและขอความเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ และขอกราบอนุโมทนาเพื่อนพี่น้องทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญในการอุปสมบทให้แก่ข้าพเจ้าในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ทั่วทุกคนเถิด ท่ามกลางแฟนๆที่ให้อนุโมทนาสาธุกับพระเอกช่องเจ็ด ทางด้านแอดมินก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับหนุ่มยูโรด้วยนะคะ